สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดเจ้าไข่ขี้เกียจกุเดทามะนะครับ ในชุดซานตาคลอส แต่ว่าเอ่อเราจะวาดมันในท่านอนหงายนะครับ เราวาดด้านข้างมาเยอะแล้ว วันนี้เราจะวาดในท่านอนหงายกางแขนออกสองข้าง อันนี้ไม่มีแบบนะครับ วาดมัวๆอาจจะมีการผิดพลาดบ้างนะครับ ขา ขาอีกข้างหนึ่ง เป็นยกขาไขว่ห้างซะเลย ปาก แล้วก็ตา แบบว่าขี้เกียจมาก แต่ถูกจับแต่งตัวอะไรประมาณนี้นะครับ หมวกวางกับพื้นก็จะเป็นแบบไหลๆไปตามพื้นนะครับ ไม่ได้แบบตั้งขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นส่วนของไข่ขาวเนาะมีผ้าพันคอให้ด้วย เดี๋ยวจะหนาวนะครับ ไม่ต้องใส่ชุดเยอะหรอก มันขี้เกียจนะครับ มีผ้าพันคอแค่นี้ก็พอ อ่ะ ต่อมาเรามาตัดเส้นกัน ตัดเส้น ใช้เส้นใหญ่ ตัดเส้นตรงส่วนที่เป็นไข่ขาวไปเลย แต่ในส่วนลำตัวใช้ปากกาเล็กนะครับ อะไรที่จะมาตัดสินว่าใช้ปากกาเล็กปากกาใหญ่ก็คือคิดเองนะครับ วาดหมวกก่อนเลย แล้วก็ หัวนะครับ ปาก ปากไม่ยิ้มนะครับ ปากแบบว่า แสดงความขี้เกียจสุดๆนะครับ ผ้าพันคอ มีดอกไม้ด้วย ไม่ใช่ดอกไม้สิ เป็น ตรงผ้าพันคอ เท้านะครับ แล้วก็เท้าอีกข้างหนึ่งนะครับ นอนท่าเซ็กซี่มาก แล้วก็มือนะครับ จบเรียบร้อยสำหรับ ไข่ขี้เกียจ กุเดทามะ ในชุด ซานตาคลอสนะครับ ชุดคริสต์มาสนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ